สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับพ่อวานอีกแล้ว หลังจากหายหน้าไปมือสองมือครับ ไปตามหางัวอยู่เพิ่งได้งัวมาใหม่สดๆเลยมื้อนี้เปิดราคาแม่สาวหนึ่งโตแม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับเอามาเบิ่งแม่สาวเชื่องๆงามๆกันก่อนครับ ลูก
ลูกพริกลูกพริกแดง
ลูกพริกแดงบ่ครับ
แม่นแม่น
ลูกพริกแดงของแท้เด้อพี่น้องนี่ เขาก็บ่มีซ้ำได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับโอ้ยหูแห้งครับ
โอ้เสียงครับ
ลำตัวยาวเหยียดเลยครับ เปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
หมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบุ้ยมาตัวใหญ่แท้แบบถือเลยครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
น้องไปเลี้ยงเอา
สูงสูงเท่าใดล่ะพ่อว่านความสูงเพิ่น
สูงร้อยสามสิบบวก
สูงร้อยสามสิบบวกอีกพ่อว่านว่านี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ได้หอดเมาได้หอดเข้า เขาแต่งให้อย่างดี เบิ่งครับพี่น้องครับลำตัวยาวเหยียดเลยพุ่นนะ
ยืนเทียง
ลูกพริกแดงสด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 หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โอ้นาเลี้ยงของเพิ่นอยู่นะครับลำตัวยาวยาว ตัวจริงงามกว่าในรูป ในโทรทัศน์เพิ่นได้ตัวจริงเพิ่นนะ เบิ่งครับ
แต่อยากไปหาคน
เบิ่งครับ เพจดำๆเลยเพจดำๆพ่วงหางยาวเหยียด หมื่นสองห้าร้อยนี่คือแม่สาวตัวแรกครับ อายุเท่าใดล่ะพ่อว่าน
อายุสิส้นปีแล้วล่ะ
ใกล้สิพอปีแล้วครับ
ใกล้
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
ใกล้จะผสมแล้ว
นี่หน้าตา หน้าตาครับ เชื่องดีครับบ่ดื้อบ่ซน ซนก็บ่ต้องย้านครับ เพิ่นบ่มีเขาเด้นี่
ส้นผู้ใด
บ่มีเขา
แต่อยากไปนำ
<laughs> นี่เบิ่งครับอุ้ย เบิ่งครับเลี้ยงไร้สายเลยเพิ่นน่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนี่คืองัวตัวแรกครับ แม่สาว เอา ไปเบิ่งชุดแม่ลูกครับ เอาตัวนี้ไปเก็บก่อนพ่อว่าน
เอามาเอามาให้นะ
ไปไปไปเอาไปเก็บไปเก็บ
ที่นี่ละอ่านี่ละ
นี่มาเบิ่งงัวงามครับวันนี้ครับ โอ้งามอีหลี เดี๋ยวพ่อว่านมาจับให้เบิ่งครับ เป็นงัว
แดงขุ่นแห้ง
แม่ลูกเนาะครับนี่เนาะ
แม่ลูก
โคมแม่ลูก ลูกก็ตัวใหญ่แล้วแม่จักสมบ่ทันสม นี่เบิ่งครับ แม่ลูกเด้อชุดนี้พี่น้องแม่ลูก
แม่ว่าเขาว่าสมมาแล้ว
ลูกหกเจ็ดเดือนแม่สมได้เดือนกว่าบ่
เจ็ดตัว
เดือนกว่า แม่สมเดือนกว่าลูกหกเจ็ดเดือน
ลูกซีไหวคนนี้ซีไหวหก หนึ่งเอียงกับหนึ่ง
หนึ่งสามสามบ่
สามสาม
ลูกซีไว้หนึ่งสามสามครับ เจ็ดแปดเดือนแล้วงัวตัวนี้ แม่สมได้เดือนกว่าเปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่หัวหลุนเฮ็ดเขามาแล้วครับแม่ครับ สองหมื่น ห้าพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งครับ โคมแม่ลูกเด้อซื้อสองรุ่นสามครับ ชุดนี้ซื้อสองรุ่นสามแม่สูงเท่าใดพ่อว่าน
สูงร้อยสี่สิบห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ ให้ลูกแดงดีตัวละครับพุทธนะ ลูกแดงดี ลูกซี่ว่ายหนึ่งสามสาม
สี่ไว้
โอ้แดดออกพอดีครับพุทธนะ
เอามาตากแดดมา
ลูกซี่ว่ายหนึ่งสามสามครับ เบิ้งครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่หูดีเชื่องดีครับ
โอ้ทั้งแม่ทั้งลูก
หูดีเชื่องดีครับชุดนี้ครับอุ้ยโครงสร้างใหญ่ สูงร้อยสี่สิบห้า ว่าลูกแรกอีกต่างหาก ลูกแรกอีกต่างหากพุ่นนะแม่นมซีเต่า
มีตำหนิ
เล็บงามอยู่เด้อครับเล็บ แม่ทั้งลูกงาม ทั้งลูกทั้งแม่งามเล็บเล็บงามอยู่
โอ้ทั้งแม่ทั้งลูก
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เชื่องดีครับชุดนี้เชื่องดีเอออยู่ท่านี้ละอีลาอยู่ท่านี้ละ
เอออยู่นิ่งมาก
เชื่องดีเชื่องดีสองหมื่นห้าพันห้าร้อย ซื้อสองรุ่นสามแม่สมได้เดือนกว่าครับเอาไปรุ่นว่าเพิ่นสิติดบ่หรือบ่ติดครับ
ภาคหนุกๆซี่ไว้หนึ่งสามสาม
ถ้าบ่ติดก็สมเอาไหมครับบ่มีปัญหาครับ โอ้แม่สนแห้งงัวลูกแรกครับพี่น้องครับงัวลูกแรก พุ่นหน้าผาก
ผักต้นโถน
แบบโน่ๆเลยหน้าผาก ลูกซีไว้หนึ่งสามสามเด้อครับพี่น้องครับ แม่นมสีเต่าแข้งขาดีหมด แข้งขาลูกดีแข้งขาแม่ก็ดี พุ่น
สูงหลาย เสียร้อยห้าสิบพุ่นละมามามาต่ำ
หูดี พุ่น ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่แล้ว อ้าวรูปได้เบิ่งบ่ตึงรูปให้เบิ่งครับนี่
ๆปล่อยเสือลูก
นี่เบิ่งครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับชุดนี้ แม่ลูกลูกเพศเมีย พิกัดทรงไกลๆก็ดี ทรงไก่ก็ไปคือเก่าครับบ่าวยันเราสู่อยู่แล้ว
เก่า
<laughs> ฝีมือขับรถสุดยอดจวดอย่างเดียว
ขอโทษมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไปเดี๋ยวนี้
โทรมาตอนนี้ไปเดี๋ยวนี้
ก่อนได้ก่อนครับ
รถเทียบท่าทาแล้ว
ปวดเสียหัวไหม
เบิ้งครับ เพจดำปื้อปื้อโอ้โครงสร้างใหญ่ดีครับ สายขุนได้อพี่น้องสายขุนผู้ใดมักเอาไปขุน
ลูกแรกลูกแรก
โครงสร้างใหญ่ๆแนวนี้
ขอโทษได้เฉยเลย
โครงสร้างใหญ่ๆแนวนี้สุดยอดเออกอดข้อเลย สุดยอดอีหลีครับชุดนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่ส่งฟรีสองร้อยกิโลโอ้ยหูแห้งครับหูแห้ง
แม่ทั้งลูก ท่วมหัวพะว่าน
ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้
หัวนี่ท่วมหัวพะว่าน
ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบก็เลี้ยงได้หูแห้ง
ลูกสาวก็จะท่วมหัวบ่ลูกโอ้โห
นี่ นี่เบิ้งครับเบิ้ง
ความหูเพิ่น
สุดยอด หูอีหลีครับ หัวบ่เตะบ่ถีบ อันนี้ไก่ครับ
ใจกันนี่
แถมไก่อยู่บ่พ่อว่าน
แถมแถมแถม
เอาแถมไก่ตัวนี้เด้อพี่น้องจำไว้เด้อไล่นี้เด้อซื้อโคมนี่แถมไก่ <laughs> ถ้าบ่ได้แถมแสดงว่าจับบ่ได้เด้อครับ <laughs>
หาแม่
นี่มาหาแม่มาหาแม่
หาแม่
คันบ่ได้แถมแสดงว่าพ่อว่านจับไก่บ่ได้ โคมนี่สิได้ไก่หนึ่งโตพี่น้อง
ดูดีดูดีย่าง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 สู้
<laughs> ไก่สายดีได้สายพม่าพุ่นเด้เพิ่นว่า <laughs> อ้าวนาเลี้ยงเด้อครับงัวลูกแรกนาเลี้ยงแห้งอุ้ยเด็ดอีหลีครับชุดนี้ครับ เด็ดอีหลีเล็บก็งาม มักเพิ่นหูครับหูโครงสร้างใหญ่ดีไผมักงัวใหญ่ๆแนวนี้ ฟ้าวโทฟ้าวโทหูแห้ง พุ่นนะลูกลูกก็ตัวใหญ่แล้วแม่ก็สมแล้วอ้าว
รุ่นเนาะ
ซื้อไปก็สุดยอดครับมีกำรอกำไรแน่นอนพวกไปเลี้ยง เมื่อนี้พ่อว่านมีมาฝาก แม่ลูกหนึ่งโคมแล้วก็ แม่สาวตัวหนึ่งครับสองชุดน้ำกันครับ เอาฝ่าวโทษเด้อพี่น้องเด้อพ่อว่านสิไปจับไก่ทาแล้วเนี่ย
ไก่ไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราช
ไก่ตีไว้ก่อนจักตัว
กับพ่อว่านทีมงานกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับมีมาให้ชมเรื่อยๆสวัสดีครับผม